สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับข่าวคราวของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีที่ท่านได้หายไปจากสื่อนะคะ ก็เป็นที่สนใจของประชาชนและคนที่รักเจ้าคุณพระสินีนาถเป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนที่รักเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี และ เอฟ ซี ของท่านนะคะ ต่างก็ร้อนใจนะคะ และก็ได้เฝ้าถามถึงเรื่องของท่านโดยตลอดมานะคะความเคลื่อนไหวของท่านนะคะ ก็มีให้เห็นในการร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นประจำทุกวันนะคะในช่วงนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี พระราชทาน ถวายภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน พระราชทาน ณ ศาลาการเปรียญ วัดดอนมะกอก ตำบลดอนข่อย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ และวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี พระราชทานถวายภัตตาหารและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ถวายแด่พระพิพัฒนกิจวิธาน เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร เจ้าคณะแขวงบางนาบางจาก โดยมีท่านขุมทรัพย์เอี่ยมศรีเป็นผู้เชิญมาถวาย ณ พระอุโบสถวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร ค่ะถึงแม้ว่าท่านจะยังไม่ได้ปรากฏตัวออกสื่อนะคะ แต่ท่านก็ร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นประจำตลอดมานะคะ ประชาชนที่รักท่านและ เอฟ ซี ที่รักท่านนะคะ ก็ได้แต่รอๆนะคะ ส่งกำลังใจถึงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะวันนี้นอกจากจะได้นำเอาความเคลื่อนไหวล่าสุดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี มาอัปเดตให้ประชาชนที่รักท่านและก็แฟนๆนะคะ เอฟ ซี ที่รักท่านและรอคอยท่าน เราก็มาชมภาพนะคะ เพื่อความคิดถึงนะคะ ภาพที่แสดงถึง จิตใจที่เข้มแข็ง และแข็งแกร่งไม่แพ้กับชายชาตรีของเจ้าคุณพระสินีนาฎพิราชกัลยาณีในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ